ความตึงเครียดชายแดนไทย-กัมพูชา รัฐบาลย้ำสี่หลักการเดิมพร้อมเตรียมตั้งคณะพิเศษรับมือปัญหาภาคใต้ สถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชายังเป็นประเด็นร้อนที่คนทั่วประเทศจับตามองโดยล่าสุดมีความเคลื่อนไหวสำคัญจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.ซึ่งนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นประธานได้ย้ำจุดยืนเดิมของไทยในเรื่องนี้อย่างชัดเจน พร้อมเผยแนวคิดตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อเชื่อมโยงการทำงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนใต้ให้มีเอกภาพมากขึ้น นายกรัฐมนตรีโยนประเด็นให้ ฉัตรชัย แถลงแทน เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมครั้งนี้มีรัฐมนตรีหลายกระทรวงหลักเข้าร่วมอาทินายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและนายฉัตรชัยบางชวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นผู้รายงานสาระสำคัญจากการประชุมต่อสื่อมวลชน หลังการประชุมนายอนุทินกล่าวเพียงสั้นๆว่าวันนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศ ขอให้เลขาสมช.แถลงต่อสื่อเองขณะผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงผลการประชุมและความเป็นไปได้ที่นายกจะลงพื้นที่ชายแดนด้วยตนเองนายอนุทินตอบอย่างระมัดระวังว่าจะลงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมและรัฐบาลเตรียมความพร้อมทุกด้านแล้วเมื่อถูกซักต่อว่าเรื่องแผนที่จากกองทัพบกเกี่ยวกับพื้นที่บ้านหนองจานนั้นนายกยังปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดโดยให้เหตุผลว่าเป็นข้อมูลลับสุดยอดและไม่ตอบคำถามเพิ่มเติมก่อนเดินออกจากห้องแถลงข่าวทันที สมช.ย้ำชัด สี่ข้อจุดยืนหลักต้องดำเนินตาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ได้ให้สัมภาษณ์ถึงสรุปการประชุมว่าที่ประชุมได้หารือถึงสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาอย่างรอบด้านและเห็นพ้องให้คงไว้ซึ่ง สี่ หลักการสำคัญตามแนวนโยบายเดิมของนายกรัฐมนตรีได้แก่ หนึ่ง กัมพูชาต้องถอนอาวุธหนักทั้งหมดออกจากพื้นที่พิพาท สอง ต้องเร่งเก็บกู้กับระเบิดอย่างเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัยของประชาชน สาม ต้องร่วมมือกับไทยในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ สี่ ทั้งสองฝ่ายต้องมีระบบบริหารจัดการชายแดนร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นายฉัตรชัยเน้นย้ำว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการติดตามภาพรวมและยืนยันแนวทางเดิมเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดทางเทคนิคของพื้นที่บ้านหนองจานที่กองทัพบกเสนอแผนไว้ทั้งนี้การดำเนินงานขอคืนพื้นที่เป็นไปตามขั้นตอนปกติของฝ่ายทหาร เมื่อถูกถามถึงข้อเสนอจากประธานาธิบดีสหรัฐที่อาจเกี่ยวพันกับประเด็นนี้นายฉัตรชัยตอบอย่างตรงไปตรงมาว่ายังไม่มีการหารือในเรื่องดังกล่าวในที่ประชุมวันนี้ แต่ประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามคือไทยจะรักษาความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับกัมพูชาได้อย่างไรภายใต้ความตึงเครียดที่ยังคุกรุ่นนี่เป็นเรื่องที่สังคมคงได้เห็นท่าทีของทั้งสองประเทศในช่วงต่อไป เตรียมตั้งคณะกรรมการพิเศษแก้ปัญหาชายแดนใต้ อีกหนึ่งหัวข้อสำคัญที่ถูกพูดถึงในการประชุมคือการจัดการสถานการณ์ชายแดนภาคใต้นายฉัตรชัยเปิดเผยว่ารัฐบาลมีแนวทางจัดตั้งคณะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลเพื่อทำหน้าที่เป็นกลไกเชื่อมโยงระหว่างฝ่ายนโยบายกับฝ่ายปฏิบัติในพื้นที่โดยมีเป้าหมายเพื่อให้การทำงานทุกฝ่ายเดินไปในทิศทางเดียวกันและสามารถขับเคลื่อนการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมภายในเวลา สี่ เดือนถึง หนึ่ง ปีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ ขณะนี้รัฐบาลได้แต่งตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขแล้วและจะเริ่มดำเนินการตามแผนอย่างเป็นขั้นตอน ส่วนรายชื่อคณะกรรมการพิเศษที่กล่าวถึงนั้นยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสมช.โดยจะเลือกบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิและผู้แทนจากหลายฝ่ายเข้ามาร่วมเป็นทีมเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างมุมมองด้านความมั่นคงและการพัฒนาในพื้นที่ นายฉัตรชัยกล่าวทิ้งท้ายว่าวันนี้เป็นเพียงการอนุมัติหลักการก่อนแต่เราจะเร่งให้คณะดังกล่าวเริ่มทำงานโดยเร็วที่สุด แต่คำถามสำคัญคือคณะพิเศษใหม่นี้จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือจะกลายเป็นเพียงอีกหนึ่งกลไกในกระดาษคุณคิดเห็นอย่างไรกับจุดยืนของรัฐบาลในเรื่องชายแดนสองด้านทั้งกัมพูชาและภาคใต้ของไทยแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่ประเทศต้องการจริงๆ